สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการคลายร้อนนะคะ ให้หมูแม่พันธุ์นะคะ ที่ฟาร์มก็ อ่าใช้ตัว ฉีดพ่นละอองฝอยนะคะ หัวน้ำละอองฝอยนะคะ ฉีดให้เขาแบบนี้นะคะ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะ ตกลงมา ก็ไม่ได้ฉีดนานไม่ได้ฉีดตลอดทั้งวันนะคะ ฉีดเป็นระยะระยะนะคะ สามถึงห้า นาทีก็ปิดนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงก็เปิดฉีดใหม่คลายร้อนนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันหมูไอตอนกลางคืนนะคะ เราจะไม่ได้ ให้ฉีดนานนะคะ หัวพ่นละอองฝอยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่าไม่ใช่น้ำหยดนะคะ ละอองฝอย ที่ฉีดออกมาก็จะเย็นสดชื่นนะคะ นอนสบายนะคะ จะเปิด ให้เขาได้เย็นประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ แม่พันธุ์ เย็นสบายนะคะ เพราะว่าบางทีน้ำจากสายยางที่เราเปิดออกมาใหม่ๆมันก็จะร้อนนะคะ อันนี้ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน อ่ะ เย็นสบายเลยนะคะ พ่อพันธุ์ของเรา นี่นะคะ เย็นสบาย เปิดคลายร้อนให้เขานะคะ จะได้ไม่เครียดนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนการดูแลหมู ค่อนข้างจะยากนะคะ การจัดการค่อนข้างจะยาก เราต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดตลอดนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้ช่องนี้ไม่มีหมูอยู่นะคะ แต่ก็มี หัวพ่นฉีดเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจ ไม่ได้ขายนะคะ ติดต่อ สอบถามขอคำแนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ยินดีมากๆนะคะ เพื่อเอามาปรับปรุงเพิ่มเติมวิธีการเลี้ยงลูกหมู พัฒนาหมูแม่พันธุ์และลูกหมูของเราให้ให้ดีขึ้นนะคะ ให้เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ ขอ พบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ